ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องป้องปายสุกูสุคนผู้อยู่ทั้งบ้านครับรูปแบบแนวทางวันนี้ สวัสดีทั้งช่อง YouTube ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้หลายคนหลายคนยังถามหาอยู่ครับพี่น้องรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่เนาะ รูปที่งวดที่ผ่านมา ได้แต่ชุดล่างพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าแนวทางของชุดบนของเพิ่นบ่ได้งวดที่ผ่านมามันก็ไปเข้าชุดบน เพราะว่า ช่วงนั้นเพิ่นกำลังกำลัง ยากอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เลย มื้อนี้งวดนี้ได้ยินข่าวว่าสิได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ สิให้ล่างไปก่อนก็รูปแบบแนวทาง รัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือเหลือเวลาอีก <coughs> ไม่กี่วันมื้อนี้ก็สิบสองแล้ว เหลือเวลาอีกสี่วัน <coughs> รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาจะว่าสายวิ่งสายหลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้เฮสนั่นเลยพี่น้องรอบที่ผ่านมาจะว่าจับคู่ของเพิ่นนั่นแอดเองได้แต่ชุดล่างมา ชุดบน พลาดไปพี่น้องบ่ได้พลาดเด้เพิ่นบ่ได้พลาดเด้แต่ว่าแอดน่ะพลาดไป แล้วว่ารูปแบบแนวทางของเพิ่นเข้าชุดบนรอบที่ผ่านมาไม่ได้ตามช่วงโค้งสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นก็ติดภารกิจพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เลยมางวดนี้ ได้คุยกันแล้วว่าสิได้ทั้งบนทั้งล่างฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปตามชุดล่างซะก่อนเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามไว้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ <coughs> แจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี นำแน่มาให้พี่น้อง เอฟ ซี นะกดติดตามหน้าช่องไว้ แล้วกูแล้วคน ลังกูลังคนเพิ่นโทรมา โทรมาคือจังซี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แอดนี่ก็คือจังทายทำอยู่จังซี่ล่ะกับไม่ได้รับสายกับบ่ได้เว้าได้จากันบ่สิสอบถามแนวทางแต่ละสำนักก็เลยบ่ได้เว้าให้กดติดตามทางหน้าช่องไว้ นะพี่น้อง เอฟ ซี ลางเทื่อมีข่าวด่วนมีช็อตเด็ดๆเฝ้าลงให้พี่น้อง เอฟ ซี สิบ่เห็นอีกเด้ จังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี ไปกลับไปบอกไปจากับวิลาคำแพงครับพี่น้องน้องเส้นหมี่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านน้องเส้นหมี่ครับพี่น้องแฟนครับ รอบที่แล้วจะเสียดายนะนางเนาะอันโอ้ยชุดบนบ่ทันเนาะแต่มันชุดบน
ชุดที่แล้วบ่ได้ลงชุดบนชุดบนบ่ทัน
เออ
เข้าเต็มเต็มงวดที่แล้ว
โอ้ ชุดบนบ่ทันจังหวะนี้พี่น้อง เอฟ ซี ชุดบนถ่ายโค้งสุดท้ายเพิ่นพอดีพุ่นละอีกสองสามมื้อพุ่นละ จะว่าจังหวะนี้สิได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่ดอกพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามเราไว้นะ
อันนี้ชุดบนเดี๋ยวเอา ชุดบนชุดนี้บ่ได้ลงให้
เออ
ช่องอาจารย์เหลี่ยบ่ได้มาลงให้
โอ้พุ่นน่ะแปดเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซีจะเสียดาย
ให้ วงให้สองตัวแปดหกกับแปดเจ็ด
เออ
ก็มาแปดเจ็ด
เออ
ตรง
โอ้จะเสียดายพี่น้อง
เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่างวดนี้เดี๋ยวสิลงให้ให้มันทัน
เออ
มันทันแต่ว่ามื้อนี้เอาเป็นชุดล่างไปก่อน
อืม
ลงล่างไปก่อนชุดล่างของเขาหลักสิบล่างผ่าน
อืม
งวดที่แล้วแต่ว่าหลักหน่วยบ่ผ่าน
แม่น
ก็คือจังเคยบอกกันแล้วว่า มันเดินไปนี่สี่ห้างวดมันสิหลุดเทียหนึ่ง
เออ
มันทำมันหลุดเทียหนึ่งมันก็สิเดินไปอีกสี่ห้างวดแสดงว่างวดนี้มาแท้แน่นอน
ไอ้ยา
ต้องมาคู่ งวดนี้อาจสิบนอาจสิล่างก็ได้
เออ เออ
อันนี้งวดที่แล้ว หลักสิบล่างงวดที่แล้ว
เออ
หนึ่งสามสี่
อืม
มันก็ออกล่างสามหกเนาะ
เออ
กับผ่านไปอยู่ที่เลขสามอันนี้ของงวดที่แล้ว อันนี้หลักหน่วย
อืม
ว่าคันคันผิดเขาก็ว่าผิดถูกเขาก็ว่าถูกผิดเขาก็ให้เบิ่งว่าเขาผิดเด้อเขาก็บ่ได้บื้นเด้
แม่น เออ
แบบ
แม่น
งวดที่แล้วผิด ห้าหกงวดมันจะบ่ผ่านมันจะผิดเทื่อนึง
อืม
งวดที่แล้วผิดไปแล้วงวดนี้ต้องมาแท้
เออกลับมาเดินเหรอเจ๊
ต้องกลับมาเดินแท้แน่นอน
อืม
สำหรับสิบล่างสิบหกเมษา
อืม
งวดนี้แหละแปดศูนย์หนึ่งค่ะงวดนี้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
แปดศูนย์หนึ่งอยู่หลักสิบ
แปดศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นหลักสิบล่าง
หลักสิบ
เด้อพี่น้อง
หลักสิบล่าง
สบายให้ ให้ชอบใจ
แคปไว้ก็ได้คันยานจำบ่ได้
อืม
สำหรับหลักหน่วยล่าง สองสามสี่ห้าหก
สอง
เหมือนเดิมเลขเลี้ยงเหมือนเดิม
อืม เออ
สำหรับผู้ใดมีโตอยู่ในใจก็เบิ่งเอา
เออ
บางคนอาจจะมักหลักแปดเนาะ
เออ
มักหลักแปด ก็เอาแปดมาจับคู่เบิ่ง บางคนมักหลักศูนย์
อืม
มักหลักศูนย์อยู่หลักสิบ
เออ
เอาศูนย์มาจับ บางคนมักหลักหนึ่ง มักหลักหนึ่งอยู่หลักสิบก็เอาสิบมาจับกับหลักหน่วย
อื ม
ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง ทีนี้จับคู่ล่าง
เออ
สิบหกเมษา เหมือนเดิมวิธีการจับเหมือนเดิมตามสูตรของเขานี่ได้มาอยู่ที่หลักสิบมันเด่นมาอยู่ที่แปด ตัวล่างของเขานี่มันเด่นมันเด่นมาอยู่ที่แปดเก้าศูนย์
เออ
ตัวเด่นเด้แปดเก้าศูนย์เด่นล่าง
เออเออ
เหลือเด่นก็คือแปดแปดเด่นสุด แปดเด่นสุดกว่าหมู่เขาก็เลยจับเป็นเลขแปด
อืม อืม
ทีนี้ตัวหลักแปดของเขามันมาอยู่หลักสิบ
อ่า
มาอยู่หลักสิบเขาก็เลยจับมาใส่หลักหน่วย จับใส่หลักหน่วยมันก็จะได้อยู่ที่แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
อื
จะที่มาจับคู่ก็จะอยู่เป็นห้าคู่แต่ว่าเขาเน้นให้แค่สองคู่เน้นสองคู่ที่ว่าเด่นในเด่น
ม อืม
เน้นให้อีกก็จะเป็นแค่แปดสี่กับแปดห้า
อืม
จะถามว่าแอนมักตัวไหนที่สุดแอนมักแปดห้า
อืม
ที่สุดเลย
มันมาแปดหาพี่น้อง
แมน มักอยู่แปดห้าจักดังบ่ดังก็บ่รู้
ดังไม่ได้ใส่กับยาบ่ดี
แมนดังมาใส่กระซังแต่ว่ามันเด่นตัวนี้ได้ตัวนี้มักตัวนี้
<laughs> อ๋อ สูตรของน้องสิมีดังเอ้ยมันมันมันเด่นตัวนี้
บางคนอาจจะมักหลักศูนย์
อืม
มักหลักศูนย์ ก็เอาศูนย์ไปจับจะสิได้เป็นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
อื
อ่าบางคนมักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ม อื
อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาแต่ว่า
เอาง่ายๆว่าพี่น้องถามผู้ใดมักหลักใดเอามาจับใส่ชุดนี้
แม่นแต่ว่าคันผู้ใดอยากตามเฮา
อ๋อ เออ
ตามสูตรของเฮาจั่งซี้
เออ
ก็ได้เป็นตัวนี้ก็ได้เป็นตัวหลักแบบ งวด
อืม
งวดก่อนงวดที่แล้วบ่ผ่านเนาะแต่ว่างวดก่อน อ่ามัน
เข้าเต็มเต็ม
ได้มาหกสามแต่ว่ามันหั้งไปออกเป็นหลักบน
อืม ผู้ใดสิไปพิจารณาเอาพี่น้องเอฟ
แม่น
ซี คือจังนี่แหละล่างชุดเต็มมานะพี่น้อง ส่วนชุดบนพี่น้องก็กดติดตามรอไว้
สุดบนก็รอ
งวดนี้
จักหน่อย
ได้แน่นอนพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับหลายคนหลายคนเขาก็เห็นอยู่รู้เห็นอยู่หน้าเฟซอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นอยู่ทาง YouTube ใครหักกดแคปบ่ทันวันนี้จะกดติดตามรอไว้สำหรับแนวทางน้องเส้นหมี่ หาสุขหาหมานใช้สงกรานต์พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่า ขอบคุณขอบคุณอีหลาครับพี่น้อง เอฟ ซี รบกวนเวลา เจอกันใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี กับชุดบนรอบหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมกำนองสิทธิ์เมย์ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ รูปแบบแนวทางของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็คือ พี่น้องไปพิจารณาเอา รูปแบบแนวทางของเพิ่น เอาไงแบบแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดหกเพิ่นมัก แปด ห้า แอดกับมักน้ำเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นหยังเด้ แอดแอดฝันเกี่ยวรถคันนี้อยู่เด้พี่น้องไปเบิ่งรถทะเบียนรถคันนี้พี่น้อง แอดฝันว่ามันตกลงท่อฉี่ไหม ก็สิว่าสั่น ท่อน้ำตกล้อล้อเนี่ย ล้อขางเนี่ย ตกลง ท่อ เอาไงท่อ ภาษาบ้านๆเฮาโลดเนาะพี่น้องเนาะตกลงท่อขี่ขนาดพี่น้อง เอฟ ซี ล้อขางนี้เด้ ล้อขางนี่ ล้อขางนี่มันมีเลขตัวใดในแอปปัจจุบันเด้ มันจะมีเลขหนึ่งสี่กับสองสองห้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขหนึ่งสี่กับสองสองห้าแต่ว่าทะเบียนอีหลีเนี่ยก็คือห้าแปดห้าสี่ ก็คือเขาทางกันกับอยู่แนวทางของน้องสิมีอยู่ทะเบียนมันไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งทะเบียนมันพี่น้อง คันนี้มันหมานเลยพี่น้องฝันโอ้ย ฝันรอบก่อนนี่นะเขาเจ้าเอาไปกินเพื่อนบ้านกันโอ้ยจนยึง นี่พี่น้อง รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝันเกี่ยวว่า ล้อหลังข้างซ้าย มันตกลงทอขี่นะพี่น้อง เอฟ ซี กลับไปพิจารณาเบิ่ง มันตรงกันกับน้องเสมีก็คืออยู่ที่แปดห้าห้าแปดจังซี่นะ ผู้ใดมักนำก็จังไปพิจารณาเอา จะว่าเลขฝันที่แอดบ่ทันได้เว้าสู่ฟัง มันก็สิเว้านี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอาช่วงหมานลำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี คำว่าเศรษฐี จงเป็นของ เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ผมกับน้องเสมี สิได้ลาไปก่อนเพิ่นสิฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยขอเพิ่นซะก่อนให้มาลงคลิปให้ซะก่อน อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ